แปลกแปลกแปลก
Här står det någonting.
ชื่ออะไร
Begonia.
บิโกเนีย
Wings.
โอ้ยเว้ย
Ja.
หลากหลายสายพันธุ์นะคะ
Ja.
ว่ะ
Päls.
หลากหลายสายพันธุ์ เป็นจังใดนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำ โอ้ยบ่กล้าจับขนคิงลุก ดอกกุหลาบ กุหลาบ กุหลาบ พารากูดอีกสายพันธุ์หนึ่ง โอ้ย
Mm, maffig färg.
อ๋อ Och vi har
Mm.
den vi har odlat förra året.
Mm.
นี้ที่บ้านเราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ทำชาดื่มนะคะ ทำชาดื่ม
Ja.
แล้วตะกบอุ้ยอูลิกะ
Ja.
อันนี้เป็นต้นมิ้นท์นะคะ หลายสายพันธุ์
Päronmynta.
แพรอนมินตะ โอ้ หลายชื่อ อ๋อ
Mynta eau de cologne. Eau de cologne, det är ju såna här rakvatten och grejer man har för att det ska dofta gott.
หลายสายพันธุ์มิ้นท์ อันนี้ก็เป็น อุ้ย สลิดบาซินแอนสกริง
Ja.
อันนี้โหระพาอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็โหระพาบ้านเรานะคะ แต่อันนี้ผักแมงลักบ่หอมนะคะบ่หอมเท่าบ้านเฮา Olika färger
Mm.
สลิดบาซิน
Har vi basilika hemma?
Jag har odlat det
Ja, ja, ja.
Thai det bättre lukta.
Ja.
Sen vi köp från Willys.
Ja.
อันนี้เป็นโหระพาบ้านเรา สวยงามมาก อันนี้ก็ต้นข้าวโพด อันนี้สลัด อันนี้เราปลูกที่บ้านแล้ว Samma vi har hemma.
Ja.
สลัดพวกนี้เราก็มีแล้ว โอ้ หลายสายพันธุ์ นี่แหละ jag odlar den gurka älskling som jag har på balkong.
Ja, ja.
อันนี้ก็เป็นแตงกวา
Ja, det är bra.
อันนี้ก็เป็นฟักทอง อันนี้เก็บไว้เป็นพวกผักสายพันธุ์ อันนี้ถั่ว อุ้ย Som vi har hemma. Där jag odlar tror
Ja, ja.
men vi får se om de
Ja, kul.
สาวสกลปลูก อุ้ย
Oj, nu ramlar det någonstans.
<coughs> โดดระเบียดตัว สาวสกลปลูกสองสายพันธุ์นี้นะคะ แต่ผลยังหันได้ขึ้นแล้วจะสิขึ้นบ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็น selleri
Är det?
แม่ไอเดน
Jo, selleri.
ไอเดโฮโค
Ja, rotselleri.
อ๋อ
Mm.
ต้นหอม ข้าวโพด
Mm.
ผักหลายสายพันธุ์นะคะ ต้นไม้ ดอกไม้
Blomkål.
น้องม้า มาชมดอกไม้สวยๆไปด้วยกัน เต่านี้สามารถทานได้